สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ช่องพเนจรข่าวครับ พาท่านมาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำครับผม สามเหลี่ยมทองคำครับฝั่งประเทศลาวอยู่ฝั่งนู้นครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ไปตรงนู้นเลยครับผมฝั่งประเทศลาวครับ ฝั่งนู้นเป็น คิงโรมันครับท่านผู้ชมเป็นแหล่งท่องเที่ยว ใครอยากข้ามไปเสี่ยงโชคก็เอาว่ากันไปครับผม เนี่ยฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ตรงนู้นเป็นองค์พระครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหครับ เนี่ย เป็นช้างนะครับของไทยทำไว้ ท่านผู้ชม เดินตลาดไปเดินตลาดหน่อย เดี๋ยวพาเดินตลาดตรง
ผักมากเลยอ่ะ สวยมากเลย
สามเหลี่ยมทองคำนะ
ไป
ตลาด ตลาดครับท่านผู้ชม
เดินตลาด
สามเหลี่ยมทองคำครับพเนจรข่าวพามา ครับ ท่านผู้ชม วนไปตรงไหนประเทศลาวอ่ะ เนี่ยฝั่งนู้นประเทศลาวเนี่ยโอ้นี่เป็น นี่ตลาดตลาดครับผม ตลาดตลาดตรง ตลาดครับ ตลาดสามเหลี่ยมทองคำครับ นะฮะ ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนตรงนี้เชียงแสน นี่ครับท่านผู้ชมสามเหลี่ยมทองคำ เนี่ย ตอนนี้ฝนมันตกครับคนก็อาจจะน้อยหน่อยนะท่านผู้ชมดู บรรยากาศ บรรยากาศตลาดสามเหลี่ยมทองคำครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ พาผู้คนมาท่องเที่ยวหรอครับท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศ เพื่อนบ้านเราประเทศลาวครับนั่นแหละครับโดมนั้นก็คือคิงโรมันครับท่านผู้ชม นู่นโดมตรงนั้นแหละครับ โดมที่ไม่เหมือนใครนั่นนะ นู่นนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นู่นนะฮะ ฝั่งนั้นประเทศลาวนะครับ มีเอาหงอาหารขายอะไรประมาณนี้ นี่ฮะ นี่แม่น้ำโขงครับท่านผู้ชม นั่งเย็นๆแม่น้ำโขง นะฮะ นี่ลำน้ำโขงครับท่านผู้ชม ลำน้ำโขงฝั่งนู้นก็จะเป็นคิงโรมันประเทศเพื่อนบ้านเรา อากาศดีมากเลยครับ
อยู่ริมแม่น้ำมันเย็นไหม
เย็นอยู่ริมแม่น้ำ อยู่ริมแม่น้ำตอนเย็นๆครับริมแม่น้ำ เย็นๆสบายๆท่านผู้ชมดูดิ ดูดูฮะเนี่ย ริมแม่น้ำโขงเลยครับ เนี่ยตลาดฮะตลาดคิงโรมัน ไม่ใช่ตลาดคิงโรมันพูดผิด ตลาด สามเหลี่ยมทองคำนะ ฝั่งนู้นประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านเราคนเสียงเพลงดังระนาวเลยท่านผู้ชม นะฮะ ท่านผู้ชมดู บรรยากาศแบบนี้ได้เลยอ่ะ ตลาด เดินมาเดินมาเร็วๆ มาเร็วเดินไปตรงนี้อีกหน่อยนึง เนี่ยท่านผู้ชม แต่วันนี้ฝนมันตกครับคนจะน้อยน้อยหน่อย บรรยากาศแบบว่าเป็นบรรยากาศไอ้นี่เลย อุ้ยน่ารักจังเลยฮะ นี่น่ารักจังเลยครับท่านผู้ชมดูดิ เอ๊พอเห็นกล้องแล้วยิ้มหวานเลยอ่ะดูดิท่านผู้ชมดู เห่าน่ารักด้วย ทักทายจ้าดู <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับเรือ Enjoy River ครับเรือ Enjoy River นะครับข้ามด่าน จุดบัตรนั่งเรือ นี่ไงด่านพรมแดนนี่ตรงนี้ครับเนี่ย
หมดแล้ว
เดินไปตรงนั้นหน่อยนึงนั่นน่ะ ท่านผู้ชมดูฮะนี่คือ ตลาดสามเหลี่ยมทองคำ มาไกลถึงสามเหลี่ยมทองคำเชียงรายนะท่านผู้ชม ว่ากันไปครับ ท่านผู้ชมดูฮะ หมดแล้ว ถามเขาดูที่ปั๊มพาสปอร์ตตรงลงไปตรงไหน
ไปไหนครับ
ไปถามเขาดูว่าปั๊มพาสปอร์ตไปตรงไหน
อ๋อนั่นไงด่านถาวรอยู่ตรงนู้นเราเลยมาแล้ว
อ้าว
ด่านถาวรอยู่ตรงนู้น
ไปไปดูดิ
ด่านข้ามแดนถาวร
พาไปเขาไปดู
เราขับรถเลยมาอยู่ซ้ายมือ
อ้าว
ตรงหัวโค้งเลย
อ๋อตรงหัวโค้งก็คือปั๊มพาสปอร์ตตรงนั้นก็ไปได้เลยเหรอ
ใช่
ถามเขาดูเฉยๆหรอกถามดูว่าคราวหน้าเผื่อ ข้ามไปจริงจัง
เสี่ยงโชค
อืม เพราะว่าวันนี้ฝนมันตกละ ข้ามไปเที่ยวสนุกสนุกเฉยๆแล้วถ้าคนไม่คิดมากไปเที่ยวเล่นเฉยๆครับ อย่าไปคิดเยอะเลย เราถ้าไม่มีโชคก็ไม่ได้รวยหรอกไปเล่นก็มีแต่หมดตัวนะครับท่านผู้ชม
เราขอตาเดียวเลยได้ไหมตาเดียวเลย
เออ ตาเดียว
ให้หมดตัวเลย
ก็ถูกนะ
มีเท่าไหร่เทหมดหน้าตัก
ก็เหลือเหลือติดไว้ค่ารถกลับด้วยก่อนด้วยด้วยดิ น่าสนใจครับท่านผู้ชม แต่ผมอยากไปค้างคืนมากกว่า ผมอยากรู้ว่าบรรยากาศ แหล่งท่องเที่ยวตอนกลางคืนเขาเป็นยังไงครับอาหารลาวตำหมี่ตำอะไร
โอ้โห ดู โรงโรงแรมสูงเต็มเลยนะคอนโดคอนโด
โอ้เต็มนี่นั่นนั่นแหละนั่นน่ะคิง
ไหน
เราไม่ได้เข้าหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นอ่ามันเป็นของพวกคนมีตังค์เขาถึงจะให้เข้าคิง
เหรอ
แต่ถ้าเป็นไอ้พวกเล็กๆที่เขาเปิดไว้ให้พวกกระจิบกระจ้อยไปเสี่ยงโชคอะมี
อย่างเรา อย่างเราเนี่ยนะ
มีหลายที่
เหรอ
เออเขาบอกแล้ว แต่คิงอะต้องเป็นบัตร วี ไอ พี เท่านั้น ต้องมีเงินหลักเป็น
อ๋อ
เป็น ห้าล้านขึ้นสามล้านล้าน
หลักสิบอย่างเราไม่ได้
โอ้ ไม่ได้หรอก
ดูสถานแหละถ่ายร้านค้าให้ดูหน่อยดิ
นี่นี่ตลาดของเล่นครับ ตลาดมันเย็นแล้วฝนมันก็ตกด้วยท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็มีแต่เสียงเพลงฮะนู่นนู่นนู่นคิงฮะท่านผู้ชมคิงอยู่คิงโรมันฮะ ท่านผู้ชมนู่นนู่นนู่นคิง นู่นฮะ ไป พาท่านผู้ชมกลับละ ตลาดก็เงียบๆหน่อยฮะตลาดสามเหลี่ยมทองคำครับตรงเนี้ย นะครับดินแดนไทยลาว พม่าสามที่รวมกัน
ทำไมไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเลยเนาะเงียบ
ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวนะฮะนี่ท่านผู้ชมดู เนี่ยบรรยากาศ นั่นแม่น้ำโขงครับบรรยากาศเนี่ย บรรยากาศ ขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องพเนจรข่าวด้วยนะครับ ที่พาเที่ยวพากินพาอะไรก็จะพาท่านไปเที่ยวชมและกิน
ร้านขายเสื้อผ้าหลักๆก็จะเป็นเกงช้างเสื้อช้าง
นะครับ เอาเกงช้างเชือกช้างมิดมากเลยเหรอ
ฮิตมากเลย มากเลยมีทุกร้าน ช้าง
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าช้างเนี่ยมันเกี่ยวกับประเทศไทย เพราะว่ามันเคยมีต้มยำกุ้งนี่ตามหาช้างด้วย
ร้านค้าเนี่ยตรงนู้นนะ
ดูร้านค้าก่อนฮะ ของลงของเล่นร้านค้า ร้านคงร้านค้าของลงของเล่นครับท่านผู้ชม พามาดูครับ ตลาดสามเหลี่ยมทองคำครับ พามาดูมาดูร้านค้า ร้านคงร้านค้า ของขายของขาย ร้านคงร้านค้าของขาย ใครมาเที่ยวก็มีพวกเสื้อพวกอะไรเนี่ย เออ ตลาดสามเหลี่ยมทองคำนะผู้ชมดูนะฮะเนี่ย ใครมาก็มาเที่ยวได้เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ของขายเยอะแยะเลยฮะ
มีร้านชา
มา ไป เชียงแสน
เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย
เสื้อผ้าสวยๆครับท่านผู้ชมเนี่ย เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย ท่านผู้ชมดูเสื้อผ้าสวยๆ โอ้ของมาขายที่นี่เยอะแยะมากมายท่านผู้ชมดูสิ ย่ามก็สวยสวยผมชอบย่ามมากเลยแต่ ท่านผู้ชมดูดิ บรรยากาศ